อันนี้คือตัวเอ๋อถ้าวันไหนเออใช่ตัว
เออ
เออคือปริศนาเหรอคะ
เอ๋อ ตัวเอ๋อ ถ้า
เออ
เออ
สมมุติว่าเราเห็นตัวนี้นะตัวนี้นะ
เราก็จะเออเลยนะครับ
<laughs> ทุกคนต้องเป็นเอ๋อจริงๆอ่ะถ้าเห็นตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ย
อ่าทุกคนเออหมดเลยครับ ครับ
ฟังนะ พูดรอบเดียวนะ
ครับ ครับ
ถ้าตัวนี้เจอที่ไหนเราจะต้องม้วนลิ้นเสมอ
ค่ะ
หนอ
เหรอ
หนอ
เหรอ
อ่า
หนอ
ตัวนี้นะ
หนอ
มันจะมีคำเหมือนกันคือ
ไปแมนไปแมน
เย่
ไปแมน้ไปแมน
วู อ้า
ไปแมนตืดตืดตืด
อุตส่าห์วางเพลงไว้ใช่ไหม
โอริโอหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอริโอยังอยู่
จริงด้วยโอริโอโดดเรียน เอ้าโอริโอไม่ใช่ว่าดาวโดดเรียน
อ่ะ เห็นไหมที่เราคือเขียน
เห็นค่ะ
เห็นครับ
แตกต่างกันตรงไหน
แต่ไม่ชัดไม่ชัดเลยครับไม่ค่อยชัดเลย
ม้วนลิ้นกับม้วนไม่ม้วนลิ้นละมั้งค่ะ เอ๊ะไอ้สารอักษรจีนเปล่า เย่
ตืดตืดตืด
โอริโอ
อ่าชัดหรือยัง
โอริโอห้าบาท
ชัดหรือยัง ใครบอกว่ายังไม่ชัดบ้าง
ชัดแล้วครับ ชัดแล้ว
อ่ะดูนะ
ซัดแล้วซัดแล้ว
หนาหลี่อันนี้อ่านว่าหลี่
ครับบอก
นา
นารี
ลี
ชุ หนาหลี่
นารี
หนาว
หนาหลี่อันนี้ไม่มีตัวเอ๋อ
นารี
ไม่เอ๋อฮะตัวนี้ไม่เอ๋อ
เออ
ไม่เอ๋อตัวนี้ไม่เอ๋อเราจะเรียกว่าหนาหลี่
อีกตัวหนึ่งเอ๋อ
สองตัวเนี้ย
นารี
ครับ
สองตัวนี้นะแปลว่าที่ไหน
ที่ไหน
ที่ไหน อ๋ออีกอันหนึ่งแปลเหมือนกับถามใช่ไหมแบบ
เออ
ที่ไหนวะอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่อยากรู้อยากรู้ละสิมันแตกต่างกันตรงไหนใช่ไหม
บอย
อืมคืออันนี้มันถามประโยคคำถามก็จะมีเออแต่ถ้าไม่ถามก็ไม่เออ
ตรง เปลี่ยนคำครับ
หรือเปล่า
เปลี่ยนจากลีเป็น
สองตัวนี้เป็นประโยคคำถามเสมอไม่ว่าจะไปแต่งประโยคมันจะเป็นประโยคคำถามเหมือนกันแปลว่าที่ไหน
อ้าว อ๋ออันนี้อาจจะท้ายประโยคอีกอันหนึ่งจะต้นประโยคหรือ่เปล่า
แต ฟังนะ รอบเดียวนะ
ฮะ
มัน
ครับ
ค่ะ
แตกต่างกันตรงที่
ที่
ที่ที่
ที่
ที
คนใช้
่ คนไซ
คนใช้
อ๋อใช้ได้สองอย่างใช่ไหม
อ๋อคนใช้
ใช้
คะ
คำว่าหนาลีส่วนมากทางตะวันออกพวกไต้หวันพวก
ใช้ได้สอง
ฮ่องกงพวกอะไรเนี้ยเขาจะใช้คำว่าหนาลี
งั้น ผมหนาหลี่ดีกว่า
ก็คือทางตอน
นารี
ผมผมไม่อยากเออฮะ
ใต้ ทางตอนใต้ของจีนจะส่วนมากเลยเขาจะใช้คำว่าหนาลี่你去哪里
ผมไม่อยากเป็นคนใต้
อ่า 你去哪里
ผม
เธออยู่
เป็นแบบไต้หวันดีกว่า
แบบนี้แต่ถ้าตัวนี้
เธออยู่ที่ไหน ค่ะ
มีเอ๋อ
มีเอ๋
จะรู้เลยว่าคนนั้นมาจากทางภาคเหนือมาจากเป่ยจิงเป่ยจิงรู้ไหมแปลว่าอะไร
อ
ไปจีนแปลว่าปักกิ่งเหรอคะ
อ่าเป่ยจิงคนจีนก็คือปักกิ่งก็คือเมืองหลวงนั่นเอง
พักคีน
ส่วนมาก พวกนี้เขาจะใช้คำว่าหนา
รู้รอบตัว
อืม สองคำนี้เราสามารถเลือกใช้อยากใช้ตัวไหนใช้ได้เลยเหมือนกันความหมายเหมือนกันเป๊ะ
ถ้าไม่อยากใช้ทั้งคู่แล้วครับ มีตัวที่สามให้เลือกไหมครับ
ไม่มี
ฟ
พีู่ฟุกนอกเรื่อง
<laughs>
พี่ฟุกนอกเรื่อง
โอเคนะ เราจะใช้คำไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราถนัด
คนปัก
แต่ ในหนังสือนี้รู้ไหมว่ามันมาจากไหนอะเขาใช้หนา
มาจากใต้
ก็คือมาจากเมืองหลวงไง
กิ่งไงเป่ยจริงอะเป่ยจริงเป่ยจริง
อ่ะ ไปจริงก็คือเมืองหลวงนั่นเอง
ไปจีน
มันบอกว่า
ไปจีน
เจียฟู่
เธอ เธอจะไปไหน
你去哪儿ลองพูดสิทุกคนพูดเจียฟู่你去哪儿
姐夫，你去哪儿？
เจียฟูดีช่วยหรอ
你富你去哪儿？
你去哪儿？
อืมม้วนลิ้นด้วยนะหนา
ครับ
หรอ
哪儿？
ใช่แล้ว你去哪儿แปลว่าอะไรเอ่ย
你去哪儿？
เจียฟูเธอจะไปไหนหรอ
แปลว่าอะไรก็ได้
ใช่แล้วเจียฟู
เลยเจฟูไปไกลๆ
เธอจะไปไหนหรอ
คุณ ไปไหนใช่
คุณจะไปไหน
จะไปไหนก็รีบๆไปไอ้เจียฟูอะไรอย่างนั้น
คุณไปไหน
เยฟูจะไปไหน
我是读书。
เจียฟูไปไหนวะ
เออเออ เฮ้ยทำไม
คุณไปไหน
ไป
我是图书馆。
พี่ต่าย พี่ต่ายถ้าถ้าอ่านพินอินไม่ออกเขียนเป็นภาษาไทยกำกับข้างบนได้เลยนะคะ
ใช้เว็บ Google Translate แล้วก็ถ่ายรูปแล้วมันจะมีพินอินขึ้นมาให้ ถ้ากดคลิกมันก็จะอ่านให้ฟังด้วย
ก็ พี่เขายัง
ลองโหลดเลยครับ
หยุดเลยฟุกพี่เขากำลังเพิ่งเริ่มไงต้องเขียนภาษา
แล้วไปทำตาม
ตอนผมเพิ่งเริ่มผมก็ใช้ Google Translate ตอนนี้ผมยังใช้อยู่เลย
ไทยก่อนไม่งั้นเดี๋ยวฟัง
เปิดมาปุ๊บ
มันแอป
Thank you
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหาแชท
พอถ่ายรูปภาษาจีนมันก็จะมีพินอินขึ้นมาให้
โอเคต่อโอเคต่อ เงียบไปเลยฟุก
กดอ่านให้ได้ด้วย
ฟุกเงียบไปสิบนาที
ผมแนะนำมา
พี่ฟุก
เงียบไปเลยฟุกเนี่ยสิบนาที
อะไรอะผมแนะนำมา จริงๆผมก็ใช้
เรา
หยุด
ใช้แล้วดี เราแนะนำ
ถอดหูฟังแป๊บ
มา แอบไปนอนหลับแน่เลย นอนกลน
ไม่ใช่
อ่ะเจียฟูนี่ช่วยหนา
ไม่
บ๊ายบาย
แปลว่าเจียฟูคุณไปไหน
เจียฟูไปไหน
ฟูจะไปไหน
เจียฟูตอบว่าอะไรบอกชื่อ
我是图书馆
我去图书馆ไปห้องหมุด
หูชูกวน ถูชู
ถู
หนู
กว่า
กวน
ชูกวาน
อ่ะแปลว่า
ไปห้องสมุดไง
ฉันจะไปห้องสมุด
ฉัน ไป
ฉันไปห้องหมุด
ห้อง
ห้องสมุด
ห้องสมุด
สมุด อืม
นายทำอะไร
ฉันไปห้องสมุดใช่ไหม ต่อไป อันนี้ อันนี้ถามต่อไปว่าอะไร นี
ไปทำ
่
เออ
อะไรอ่ะ
เธอจะ
นี่เสียง
เสียงแปลว่าอะไรอะคะ
เสียงตัวนี้แปลว่า อยาก
เธออยาก แล้วจิแล้ว
อยาก
เจีย
อยากตัวนี้นะ เสียง อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ตรงนี้
เธออยากทำอะไรหรอหรือเปล่า
เสียงตัวนี้
ฉันอยากเล่นเน็ตในไลบรารี
อยากตัวนี้ เฮ้ยฉันอยากเล่นในห้องสมุดเหรอ
ฉันจะแอบเล่น วาย แปด
อ่ะ เสียงตัวนี้แปลว่าอยาก
คอมแบทสาม
ฉันอยากเล่นวายสิบสองอ่ะ
อ่ะ
ฉันอยาก
我想去你想去
เสี่ยงมากนะครับ
อืมอยากมากเลยการที่จะไปเล่นเด็กในห้องสมุด
你想
ใช่ โดนจับเข้าพินโท
借什么书ฟังนะ เสียที่แปลว่ายืมใช่ไหม อันนี้มันถามว่า你想借什么书นั่นหมาย
ครับ
เธอจะไป
มาดู
ถึงว่า
เล่นหนังสืออะไรเหรอ
อันนี้ถาม ถามเสีย เสียผู้ว่า
เดี๋ยวฟู
อ่า
เธอ
เธอไปทำ
เสียผู้
จะไปยื่น
อะไรอ่ะ
ว่า
หนังสืออะไรหรือเปล่า
อ่า คุณอยาก จะไปยืมหนังสืออะไรหรือเปล่านั่นเอง ถ้าแปล
บอกว่าเปล่าฉันไม่ได้ไปดูฉันไม่ได้ไปยืมหนังสือ
ให้มันไพเราะ
ฉัน
ฉัน
อืม
ไปเล่นเน็ต
มาเล่นเน็ต
ฉันแอบ
ไปเล่นไวแปด
ฉันแอบไปดู มังงะดูอนิเมะระหว่าง เรียน
เออ ไม่ได้ใช่ละ
การ์ตูนเหรอ
อนิเมะไง
ก็ใช่ไงการ์ตูนอ่ะ
นารูโต นารูโตะ
หรือพูดง่ายๆคือคุณอยากไปยืมหนังสืออะไรแค่นั้นเอง
เกี่ยว
ใช่ครับ
ฉันจะไปยืมหนังสือการ์ตูนมาอ่านเล่น
แต่เสียเสียฟูบอกว่าไง
จะเอามั่ง
บอก
แต่ครูบอกว่า
กู้
ฉัน
คำว่ากู้มาแล้ว
บอกลูก
ฉันเปล่า ฉันไม่ได้ไปฉันไม่ได้ยืมหนังสือ
ฉันไม่ได้ยืมหนังสือฉันจะไปเล่นเน็ต
ฉันจะไปเล่นเน็ต
อ่าฉันไม่ได้ไปยืมหนังสือแต่ฉันทำอะไรคะ
ฉันจะไปเล่นเน็ต
จะไปเล่นเน็ต
ฉัน
นายอยากไปด้วยไหม
ฉันไปทำอะไร
ฉันจะไปเล่นเน็ต
ไปเซิร์ฟเน็ตเล่น
ไปเล่นเน็ตครับ
อ่าฉันไปค้นหางานเนี้ยค้นหาอินเทอร์เน็ต
แน่ใจแล้วว่าค้นหาผมว่าเขาไปเล่นแน่เลย
เอาชื่อเรียกเขาช่างว่างอ่ะหนูเรียนอยู่ใน
ใครจะไปเหมือนฟุก
อะไรอ่ะเพื่อนที่โรงเรียนผมก็ทำกันอย่างนั้นอ่ะ
เด็กเรียนอยู่ในโรงเรียนหนูอ่ะ
อืมบ่งบอกอ่ะต่อแปลว่าอะไรนะคุณผมเราผม
ผมไม่ได้ไปไปเอ่อฉันไม่ได้จะไป
ผมไม่ได้ไป
แบบยืมหนังสือ
หาหนังสือหรอก
ไม่ได้ไปยืม
แต่ฉันจะไปเล่นเน็ตอ่ะ
ฉันจะไปเล่นเกม
ไม่ได
ไม่ไปยืมหนังสือ
้ ไปยืม
ฉันจะไปเก็ตลิช
ไม่ไปยืมหนังสือ
ฉันไปทำอะไรนะผมไปไหนนะ
จะไปเล่น ฉันไปเล่นเน็ต
ผมไปเล่นเน็ต
เล่นเน็ต
แอบโดดเรียนไปเล่นเน็ตแน่เลยเด็กพวกนี้
เฮ้ยโดนเรียกทำไมเนี่ย
ผมชมพู่แน่เลยแอบหลับในห้องเรียน
ไอ้เพื่อนหนูโดดไอ้ไม่ใช่
เมื่อกี้เลยอย่ามาอย่ามาโกหก
เพื่อน โดด
แบบแมปเพิ่งหลับแมปแมป่
ไม่ใช
เมื่อห้าสิบสองนาทีที่แล้ว
อ่ะพูดง่ายๆคือผมไม่ได้ไปยืมหนังสือผมไปค้นหาอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ดีกว่า
หลับไปแค่แป๊บเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
แอบไปค้นอะไรใน
เราซื้อเพื่อนหนู hardcore มากเลย
คอมโรงเรียนแน่เลย
อ่ะต่อไปต่อ
เดี๋ยวไปเล่าตอนจะวุ้นแล้วกัน
อันนี้บอกว่าไง
ไอ้ดีบอกว่าที่ห้องสมุดน่ะเอออีที่มันแปลว่าอะไรวะเอออีแปลว่าอะไรเหรอคะ
图书馆可以上网吗
ไอ้แหละถูชูโอ
ชั่งน้ำหนักมา
เค เอออี
图书馆แปลว่าห้องห้องสมุดใช่ไหมคะต่อไป
เอ
ครับ
可以可以แปลว่าได้
ได้เข้าส้วมเสร็จแล้ว
เออ
可以ตัวเนี้ยแปลว่าได้
เอออีโดยนึกว่าแปลว่าเข้าใจ
มันถามว่า
เฮ้ย
มันถามว่า 图书馆เนี่ยมัน
คุณ
ค้นหาอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเหรอประมาณนี้
ได้สิทำไมจะไม่ได้
ในห้องหนังสือเนี่ยมัน มันค้นหาอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเหรอ
อันนี้สงสัย
เขาเรียกสงสัยอย่างนั้นเลยนะ
要是你现在有时间就就和我一起出吧。
อ่ะ มันบอกว่า มันถามว่า โอ้ ที่ห้องสมุดอะ
โอ้
ค้นหาอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเหรอ
เขาให้เล่นเน็ตได้ด้วยเหรอ
วอเสียง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
วอเสียงอะไรวอเสียงฟาอีเกอร์
我讲
วอเสียงฟาอีเกอร์
แก
เจียน
发อีแป๊บนึงถึงฟ้า
ฉันไม่เลยนะเนี่ย
เจียน
ส่งเมสเสจเหรอ
มันคือ แปลว่า ฉัน
โยที่แปลว่า
ใช่ส่งอีเมล
อยากจะส่งอีเมล
ไปส่งเมล แอบ
สักอันหนึ่งประมาณว่าฉันอยากส่งอีเมลหนึ่งฉบับ
ส่งอีเมล ไปซื้อของผ่าน eBay อะไรอย่างนั้น
เอ้ยไม่ใช่
เอง อ๋อแอบ
ไม่ได้คนละเรื่องนะพี่ฟุ๊ก
ขอซื้อ ส่งอีเมลไปที่
อีเมลไม่ใช่อีเบย์
อีเมลใช่แล้วแบบอีเมลใช่ไหมแบบ ส่งอีเมลไปหาคนที่
ฟุก
ขายของใน eBay เพื่อซื้อ
เราซื้อให้ฟุกเงียบสิบนาทีเราซื้อก็ไม่ว่านะ
กลับมากลับมา กลับมาสู่บทเรียนได้แล้วพี่ฟุ๊ก
ห้าสิบนาทีเหลือเวลาเรียนอีกแค่ห้านาที
ฉันก็เอาปากกาคาบไว้สักสิบนาทีสักสักห้าวิก็จะดีมากเลยอ่ะได้ยินแต่เสียง
ห้าสิบ อืม โอเคครับ
เอากับข้าวดีกว่าครับเอา
หนึ่งขอสี่หมดเวลาโอเค
เอาไปกินซะ
อ่ะ
ต่อเลย
เหลืออีกสองประโยคเอง
แล้วจะอยากเปิดปากคู่
เหลืออีกสองประโยคเร็วๆ要是你
要是你
เจ้าชื่อดี
现在有
现在有时间แปลว่า
现在有ชื่อ
时间
ฟังนะเราจะ要是你现在有时间ถ้าตอนนี้现在แปลว่าตอนนี้ตัวนี้นะ ตอนนี้
ครับ
แต่ว่าถ้าตอนนี้คุณมีเวลาเนี่ย
อ๋อไอ้ท่า
คุณก็ไปกับ
ไอ้ท่ากับก็นี่เอง
ฉันปากปากตัวนี้ก็แปลว่าเถอะ
เถอะ ไปรีบๆไปเถอะอะไรอย่างนั้น ไอ้เจียฟูรีบๆ
ไปด้วยกัน
เออเหมือนไล่
ไปเลยไป
เถอะมันประมาณว่าไปด้วยกันเถอะ
อ๋อ
อืม
ครูคะครู
อ๋อ
เย่าชื่อถ้าเขาบอกว่าเย่าชื่อมาแล้วใช่ไหมถ้าตอนนี้คุณมีเวลาใช่ไหมจิ้ว
ครูคะ
ครับ
จิ้วคือคำเชื่อม จิ้ววออืม
และ
อีอะไร
อืม
อีฉีชื่อปากหมายถึงว่าอีฉีอีฉีตัวนี้แปลว่าด้วยกัน
หนึ่ง
ตัวนี้นะ
อ๋อไปด้วยกันและเราไปด้วยกันได้ป่า
เล่นเถอะ
ได้ปะอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ด้วยกัน อีฉีชื่อแปลว่าไปด้วยกันอีฉีชื่อกินด้วยกันก็คืออะไรด้วยกันด้วยกันด้วยกันก็คือมีสองคน
ไม่ใช่ นอนด้วยกัน
อืมคำว่าอีฉี
กินโอริโอด้วยกัน
อีฉีอ้ายรู้จักคำว่าอ้ายไหมบอกอ้ายหนีอ่ะอีฉีอ้าย
ไปกินโอริโอกันเถอะ
ก็รักกัน
อะไรไอ้หนีไอ้
อะไรอย่างเงี้ย
หนีห่าว
อีฉีอ่ะ
ใจเจียนเหล่าชื่อ
เราชื่อคะหนูขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอะคะ
ว่า
ค่ะ
อาจจะนอกเรื่องนิดนึงคือตอนวัน
ห้ามนอกเรื่อง ถ้านอกเรื่องไม่ตอบ
ป่าไม่ใช่มันก็คือแบบตอนวันจันทร์มันจะหยุดไหมอะคะซาด้า
ใช่โรงเรียนผมก็หยุด
ไม่หยุดค่ะ
ใช่โรงเรียนหนู อ้าวมันเป็นวันหยุดราชการไม่ใช่เหรอ
โรงเรียนผมหยุด ไม
ที่นู่นหยุ่ดแต่ที่นี่มีการเรียนการสอนอยู่
นะ
เย
ไม
โอเค่
ไ
้
โอเคก็ได้ค่ะทดแทนทดแทนที่หนูหลับไปห้าสิบนาที
ม่
เอาแล้วทำไม
เอ้ยไม่ใช่ ทดแทนหลับไปสิบนาทีแล้วกัน
อ่ะต่อไปสุดท้ายละ ห่าวอ่ะ
ข่าวอ่ะ
อ่ะตัวนี้มันเหมือน
ห่าวอ่ะ
เป็นคำอุทาน
มันใช่แล้วมันเป็นคำอุทาน
ไอฮาน
คำอุทาน
นั่นเอง อ่าอ่า
อาจารย์
อ่า แล้วแต่ห่าวอ่ะ 图书馆ใช่ห่าวห่าว
อะ อ่า
จะไปห้องหมุดด้วยกันเปล่า
อ่ะ เขาถามว่าห่าวอ่ะเอิม คำว่าห่าวนี่แปลว่าดีอ่ะก็แปลว่าคำอุทานแต่สองคำเนี้ย
ประตูห้องสมุดอยู่ตรงนั้น
มันจะเหมือนแบบโอเค ตัวนี้นะ โอเคตัวใหญ่ๆ
โอเค
อืมใช้ได้ทุกคำสมมติว่าเพื่อนชวนไปกิน กินอะไรสักอย่างแล้วเราตอบตกลงแล้วก็ใช้คำว่าห่าวอ่ะ
อย่าพูด
ก็ได้
พี่พี่ฟุกอย่าพูดว่าโอริโอนะมัน
นี่ไปกินโอริโอกันพี่ฟุก
มา
ใช่กินโอริโอกันเถอะ
ถ้าพี่ฟุกไม่พูดเราก็พูดแทน
อ่ะ
โอริโอมากินกันเถอะถึงแม้กินแล้วฟันจะดำก็เถอะ
图书馆几点关门ฟังนะ图书馆几点关门เขาถามว่าอะไรเอ่ยห้องสมุดทำไม
ห้อง
ห้องสมุด
几点
ห้องสมุดกำลังจะปิดหรือเปล่า
ไม่บอกว่ากำลังจะปิดมันเป็นคำถามดูดีๆมันมีให้
ห้องสมุด
จะปิดประตูหรือเปล่า
ฟ้า
เปลี่ยนจีด เปลี่ยนที่แปลว่าอะไรนะคะเปลี่ยน
ก็บอกว่ามันเป็นคำถาม เขาจะถามว่าอะไรประตูนี้เขาก็จะถามว่า
ปิดปิดกี่โมง
เออใช่ปิดกี่โมง ห้องสมุดอะปิดกี่โมง
ปิดกี่เพลา
อืม
ห้องสมุด ปิดประตูกี่โมง
จีเตียนแปลว่ากี่โมงเตียนแปลว่าโมง
มันเหมือนก็แบบปิดกี่โมง
ปิดประตูกี่โมง
กี่โมง อืม
ห้องสมุดของหนูมันมีเครื่องบอกเวลาด้วยเราเชอ
ห้องสมุดของผม
มันหมดไม่ไหลมันก็บอกเวลาเนาะ
เอ่อ มีแต่หนังสือเต็มไปหมดเลยน่าเบื่อมาก
โอเคนะพาสนะ
น่าเสือเขาบินข้าว
อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย เราเชื่อ
อ่ะคำคำสุดท้ายละ
อีกหนึ่งนาที
ตัวสุดท้ายละมันบอกว่าปิด
นับเขาดาวกันเถอะ หนึ่งสิบ
หวานข้าง
หวานช่างชื่อเตียน
เก้า วันฟังชื่อเตียน
ขาย
ไม่ใช่ซื้อไม่ใช่ซื้อ
ข่ายกวน เมิน เนอะ
นับเลขเป็นไหมเนี่ย
ซือสือ
ชื่อ ชื่อชื่อ
สือ
อืมปัน
ไอ้ชื่อ
ชื่อบ้านแกสิ
ปัน
ว่า
ปันปันลอง
หา
โอริโอ
นับหนึ่งถึงสิบสิ
หนึ่งถึงสิบหรอคะ
ภาษา
อ
ได้
จีน
ี
ค่ะ อีเออ 三四五六七八九十
อีเออ ซัน
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
จะไปกินเลยเหรอคะจิวจิวหลิวแล้วก็กินเลยทันที
กินโอริโอ
มันออกเสียงว่า
โอริโอ
ฉือ
ชื้อครับชื้อ
ชื่อแปลว่าสิบนะคะ
อี
โอเค
เออ ซานซื่อ
ชื่อ
อู่ลิ่วชีป
อู่
六
ลิ่ว
า
七八
ชีปาจิวฉือ
ชีปา
จิว
จิว ชิว
ฉือ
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 อ่าเสียงต่ำนะไม่ใช่
ฉือก็แปลว่าสิบ
อ๋อ
จือพี่ต่ายเคยเรียนไหม
หรืออีฉือเออฉือ
ยังค่ะ
ยัง โอเค เดี๋ยวจะค่อยๆสอน
มีอยู่อะหน้าที่เอิ่มหนึ่งขอเปิดแป๊บ
หน้าที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
จำได้บทแรกๆเลยนะ
โอ้ยมัน
ใช่
หน้าที่เอิ่ม จะเจอรอแป๊บนึง
ดูนะหวานข้างฉือเตียน
หน้าที่เท่าไหร่ไม่รู้
หวานข้างแปลว่าตอนเย็น
ประมาณตอนเย็นๆอ่ะ
หน้าที่หน้าที่สิบหกครับ อีเออฟานซื่อวูลิ่วซีปาจิวชื่อซื่อ
โอ้โห จิ๋วฉือ
บอกพี่ต่ายเรียบร้อย
ชื่อนั่นแหละ
อ๋อ
หน้ายี่สิบหกหน้ายี่สิบหก
พี่ต่าย บอกพี่ต่าย
อ่า
พี่ต่ายเรียบร้อย โอ
เปิด
ต้องบอก
เคเนาะ
เลยเปิดเลยเย่เย่เย่
ด้วยว่าเล่มใหญ่หรือเล่มเล็ก
โอเค
เล่มใหญ่
เปิดดอก
หน้ายี่สิบหก
ใช่เล่มใหญ่
อีเออซานซื่อ
รู้สึกว่ามันจะมีภาษามือด้วยใช่ไหมภาษามืออ่ะ
วู ลิ่ว ชี
ไม่ใช่หรอไม่ใช่
ปา
อ่ะบทเรียนบอกบทเรียน
จิว
สงสัยที่มันเป็นมือ
ต่ออ่ะ
ซื่อ
บ้าง
สื่อ
มาต่อ มันบอกว่า
มอน
晚上十点才关门呢เนอะตัวนี้แปลว่า
มอน นี่นะ
หลัก
เปล่า ล่ะ
ล่ะ
จะไป
หลัก
นี่เนอะ
ปะล่ะ
你呢คุณล่ะ
你呢？
แล้วคุณล่ะ
我呢ฉันล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฉันล่ะ
ใช้คำ
他呢？
他呢คุณล่ะ
แล้วมันล่ะ
เขาล่ะเนอะ
你们呢？
โอริโอเนอะ
เออพี่ฟุกเนอะ
อ่ะตัวนี้นะแปลว่าล่ะที่บอกฉันล่ะคุณล่ะเธอล่ะเขาล่ะเหมือนกันอันนี้แปลว่า 晚上时间采关门
มันล่ะ โอ้ย
呢แปลว่า
โอ้ยโอ้ย
สิบโมงสิบโมงตอนเย็นนี่กี่โมงอะ
สิบ
ก็คือสองทุ่มเหรอคะสองทุ่ม
ฮะ
สี่ทุ่ม
สองทุ่มเหรอ
สองทุ่มเอ้ยไม่ใช่สี่ทุ่มพูดผิดสี่ทุ่ม
บ้านแกสองทุ่ม
เออเขาบอกว่า
ชม
สี่ทุ่มก็ปิด
บ้านชมพู่นอน
ก็ปิด
สิบสี่ทุ่ม
ละอืม
ใช่บ้านหนูนอนสี่ทุ่ม
ก็คือสี่ทุ่มประตูปิดนั่นเอง
ไม่ ปิดดึกจังเลย
เอาโอริโอโอริโอหายไปแล้วว่าเราชื่อโอริโอ
ไอหูฟังลอยได้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ หูฟังลอยได้หูฟังลอยได้
ไอหูฟังหายไปไหน
โอเคต่อโอเคต่อ
มามาดูคำศัพท์วันนี้จะเรียนแค่นี้พอแล้วจะทวนข้างหน้าให้อ่านตาม
ใจเจียน
ไม่ใช่ยังไม่จบ
อยากเล่าอะไรบางอย่าง
ไม่ต้องเล่าเราคือไม่ฟัง
พอมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเป็น
เล่า
หนึ่งที่ฝึก
ได้อยากเล่าให้เรื่องหนึ่ง
ออกมายาวนาน
อ่ะมาดู
คือมีอยู่วันหนึ่งโอริโอนี่เป็นสีดำ
ก่อนก่อนเรียนก่อนเรียน
ฟุก
จบ
ก่อนพี่เดี๋ยวให้คุยต่อ
ฟุกเงียบเลยต้องใช้ใช้พลังงานกับเราซื้อเยอะๆ
ครับ
ผ้าปากกาแป๊บ
กินกาแก้ปวดหัวก่อนและหลังอาหารเอ้ยหลังการสอบ
อ่ะอ่านตามเราซื้อนะ อ่านตามแล้วฟุกห้ามพูดอย่างอื่นอ่านตาม
เย่
เจียผู้ดีที่หนา
เจียฟูดีช่วยหา
เสียฟูหนีชื่อหนา
อ่านตามไม่ใช่ว่าอ่านก่อนเราซื้ออ่านตาม
อ้าวก็ตามแล้วล่ะ
ขอโทษค่ะ
ผมอ่านความชมพู่
เจียฟู你去哪儿
เจียฟูดีช่วย
เสียฟูหนีชื่อหนา
ฟูนี่
หา
หนา
อ่า我去图书馆
我去图书
我去
我去图书
馆。
图书馆
馆。
อ่ะออกเสียง去
去
去
อ่า去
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 ไม่ใช่ออกเสียงช่วยอย่างนี้นะ去
去
去
อืม
去
ถ้ามียอยักษ์คือไม่ต้องออกเสียงยอยักษ์เยอะอะแค่ครึ่งเสียงอะ
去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 
เนี้ย去
去
จุย
去
去
我去图书馆
我是我
我去
我去
อะไรนะ
图书馆。
图书馆。
นี่是
你想借什么书
你是借什么书？
你想借什么书？
你借什么书？
什么书？
ไม่ต้องชูขนาดปุ๊ก
อ้าว
你是
ยาวมันยาวไป
什么书？
อ่ะ我
ชู
不借书
我不借书。
我不借书
书
อ่า
啊
我是去上网
我是
我是去上网。
是
去上网
上
อืมต่อไป图书
图书馆
馆可以上网
网
吗？
可以上网吗？
图书馆可以上网吗？
可以上网吗？
上网吗？
อ่ะ图书馆可以上网吗？
我เรียน
ลองพูดเร็วๆต้องฝึกพูดให้มันเร็วๆมันจะได้ไปเร็วอ่ะ
图书馆可以
图书
ถ้าเรา
图书
上网。
พูด
馆吗？
จริงๆนะถ้าถ้าสมมติว่าพูดภาษาจีนถ้าสมมติว่าเราพูดช้าๆมันจะทำให้เราติดมันจะไปแบบติดอยู่อย่างนั้นอ่ะเราต้องแบบพูด图书馆可以上网吗เงี้ย
馆
图书馆可以上网吗？
อืมมันจะไปเร็วมันจะ
耶。
วรรคของเขาต่อไปอ่ะ我想发一个电
我想发一个电
有
想发一个
子邮件。
อ่ะ我想หนึ่งประโยคนะ我想
我想
我
发一
发一发一
个电子邮件
个电子邮件。
只有电。
เห็นไหมมันจะมีวรรคของมัน我想发一
我想发一
个
个个
电子邮件
电子邮件
二电。
ใช่มันคือภาษาที่เวลาเราอ่าน
邮件。
conversation เนี่ยมันจะมีวรรคการหายใจของมันอยู่แล้วทำให้เพราะอยู่แล้วอย่างเงี้ยอืม
ไม่หายใจไม่ออกนะฮะ
อืมอ่ะต่อไป
เออ
ไอโอริโอนี่ไม่คิดจะกลับมาเรียนเลยไง
要
หูฟังลอยได้พี่ฟุก
ต่อไป 要是你你现在有时间
要是
พี่
要是
你
ฟุกอะไร
你现在
现在有
要是
有
时间，
你
时间อ่า
ฮัลโหล
要是你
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 现在有时间，
我是你
在有时间
我在有间
有有时间เสียงสามเสียง
有
有
ต่ำจากที่ต่
时间
时间。
ำ
有
有
อ่า
时间
时间。
ใช่有时间
就和我一起
有时间นี่แปลว่าเวลาว่าง
เวลาพักเบรก
หรือว่า
มีเวลาว่างไหม
หรือว่ามีเวลานั่นเอง
เวลาพักคิดถึงคิดแคท
时间แปลว่าเวลาส่วนโยตัวนี้แปลว่ามีก็คือมีเวลาถ้าคุณมีเวลา
เวลาพักคิดถึงคิดแคท
就就和我一起去吧
就和我一起过อะไรนะชื่อปะ
就和我一起去吧。
就和我一起去吧
ชื่อปะ
อืม好啊图书馆几点关门
อ๋อ 图书馆几点关门
อ่ะเดี๋ยวเราคือจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบทั้งหมดแล้วก็ทุกคนเอาไปจำมาโอเคไหมจำว่า
อืม
ค่ะ
มันต้อง
เอ้าแล้วอีกหน้าหนึ่งครับ อีก sentence หนึ่งข้างหน้าหลังครับ
อืม晚上十点才关门呢
อืม关门呢
อันนี้นะฟังนะเราคือจะอ่านให้ฟัง เวลาเราถาม การถามภาษาจีนเนี่ยถ้าเราถามด้วยน้ำเสียงก็คือสำคัญเหมือนกันเวลาเราพูดเงี้ยถ้าเราใช้เสียงต่ำในการถามมีชื่อหนาเงี้ยมันจะทำกลายเป็นเหมือนมันเหมือนแบบว่าคุณไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
เป็นคนที่เสียงต่ำอยู่แล้วเหรอครับ
ใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าเวลาเราถามเราจะมีชื่อหนาอาจจะแบบว่ายาวๆหน่อยมีชื่อหนาแต่ถ้าเสียงต่ำแบบมีชื่อหนาเงี้ยมันจะกลายเป็นคุณไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์
ถ้าคนที่เสียงต่ำมากเลยครับ จะทำยังไงแบบไม่ได้ตั้งใจแต่เสียงต่ำเอง
ก็ต้องดูอีกฝ่ายว่าเขาเข้าใจไหม
โอ้โห
ก็ต้องใช้ Google พูดให้นี่เอง
เออ
พิมพ์ใน Google แล้วให้ speak ให้เราฟัง
ก็คือภาษา ภาษาเวลาเราเรียนภาษาหรือว่าทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนน้ำเสียงสำคัญมากเหมือนกันเวลาเราถามหรือว่าเวลาเราตอบหรือว่าเวลาเรา
อืม Oh my god
ไหนอืมสำคัญเหมือนกันอันนี้มันอ่านว่าเจียฟู你去哪
姐夫，你去哪？
嗯我去图书馆
我去图书
你想借什么
我去图书
馆。
书นี่นะ我不借书我是去上网
我是去上上网。
我不写书。
อันนี้มันตกใจสถานการณ์มันเริ่มตกใจแล้วมันบอกว่า图书馆可以上网吗เพราะว่าทำไมสถานการณ์
图书馆可以上网吗？
เพราะว่าไอห้องสมุดเนี่ยมันมี
เออมัน
มีคอม
ไปทำอะไรห้องสมุด
มันเริ่ม มันเริ่มตกใจฮะ
ไปทำอะไร
ฮะห้องสมุดสามารถค้นหาอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้ไฮเทคไฮเทค
ไฮเทคเริ่มไฮเทคขึ้น
ส่วนอันนี้ low tech นะครับ
我想发一个电子邮件โอ้ยฉันอยากส่งอีเมลสัก
เออ
我发发一个
นิดหน่อย สักฉบับนึง
来电子邮件
อืมเจียฟูก็บอกว่า
อยากส่ง หนึ่งอีเมลฉบับ
要要是你在要是你现在有时间
要是你现在有闲时间
อ่าถ้าคุณมีเวลา就和我一起去吧เออถ้าตอนนี้
ไปไปกันเถอะ
มาคุณก็ไปกับฉันสิอะไรอย่างนี้
เออไปกันเลยไปกันเถอะ
อันนี้บอกว่าหาวะโอเค
โอเคไปกันเลย
ต้อง
ไลบรารีกี่โมงปิดประตู
หาวะ ที่จริงเห็นเครื่องหมายตกใจไหมเห็นเครื่องหมายตกใจตรงนี้ไหม
เห็น โอเค
เออก็คือมันจะแบบมันจะบอกว่าคนนี้กำลังตกใจอยู่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาวะอย่างเงี้ยใช่ไหม图书馆几点关门แล้วห้องสมุดอ่ะมันปิดกี่โมงหรออย่างเงี้ยถ้าเราแปลเป็นไทยใช่ไหม
ห้องสมุดกี่โมงปิด ประตูปิด
แล้วมันก็บอกว่าช่างวัน 九点才关门呢มันบอกว่าก็ปิดสิบโมงนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมทุกคน
ครับแปลตรงตัวเลยครับ เคครับ
โอเคค่ะ
ใจเจียน
ตอนนี้กี่โมง
เอาไอ้ฟุกใจเจี้ยเลยเหรอ
ใจเจียนเหรอชื่อ
เลยมาสิบนาทีอะค่ะ
โอ เค